ค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเลยนะคะ วันนี้อากาศเย็นนะคะเย็นนะคะ ได้ใส่เสื้อแขนยาวเลย วันนี้วรดาก็มาพบกับพ่อแม่พี่น้องพร้อมจะนำสินค้ารถจัดโปรช่วงปีใหม่มาให้ท่านนะคะ วันนี้เรารถจัดโปรส่งฟรีนะคะ ส่งฟรีสินค้าราคาพิเศษราคา มาตรฐานของเรานะคะเราก็ขายราคาที่เอาที่พออยู่ได้เราไม่ได้ขายสูงเกินไปนะคะ ดูที่อื่นหรือเพจอื่นๆ ก็จะเปรียบเทียบราคากันไม่ได้ แต่ละร้านแล้วแต่ลูกค้าแต่ละคนนะคะ ท่านรักใครชอบใครซื้อกับคนนั้นนะคะ วันนี้วรดาจะมายกผ้าซิ่นนะคะ ผ้าซิ่นมาให้ท่านนะคะ สินค้าในราคาพิเศษเหมือนเดิมค่ะ ยกให้ท่านสนใจผืนไหนอยากได้ผืนไหนทักทายมาได้มีจริงพร้อมขายนะคะ พร้อมขายพร้อมจัดส่งให้ท่านทุกทุกวันนะคะ เราก็พิเศษให้สุดๆอยู่แล้วนะคะ ท่านชอบอันไหนเอาอันนั้น วันนี้เราจะสตาร์ทเป็นผ้า ทอมือ หนึ่งคูณสี่เมตรผ้าซิ่นนะคะ เป็นผ้าทอมือมัดหมี่ ยกขิดนะคะ อันนี้เราก็จะสตาร์ทให้ท่านเลยนะคะ เอาตัวนี้นะคะ ตัวนี้ยังเหลืออยู่หนึ่งผืนนะคะพ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้เป็นยกขิดท่านดูนะคะ ตัวนี้ สีดีใช้เป็นงานดำได้ ราคาผ้าผืนนี้จริงๆ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เรายกให้ท่านนะคะ ช่วงนี้พิเศษสุดๆเลยนะคะ สุดๆสุดๆไปเลยนะคะ ตัวนี้ ในราคาพิเศษนะคะ ผืนนี้นะคะแปดร้อยห้าสิบ นะคะ เราอยู่ในร่วมในการจัดส่งฟรีมีผืนดึงนะคะเพราะลูกค้ารับไปแล้วนะคะ รับไปแล้วก็ส่งไปแล้วเหลือผืนเดียวนี้นะคะ ท่านใดสนใจทักมายกขิดนะคะ ทอมือ handmade เลยนะคะ แปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ผืนนี้ยังมีอยู่ผืนเดียวนี้นะคะ โอเค แล้วมาอีกตัวนี้นะคะ อันนี้ยกขิดเหมือนกัน แต่ตัวนี้เป็นสีหวาน ยกขิดแต่คนละฟืมคนละอย่างนะคะอันนี้วรดาก็ยกให้ท่านเลยนะคะ เก้าร้อย บาทนะคะ ตัวนี้จริงๆ พันห้าร้อย การที่จับขิดแต่ละผืนแต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะคะ จะเปรียบเทียบกันไม่ได้ ขิดแต่ละฟืมแต่ละผืนจะจับดอกจับช่อไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้บางกลุ่มบางเพจขายตัวนี้ พันห้าร้อย นะคะ แต่วรดาขายพออยู่ได้นะคะ นี่สุดๆเลย ให้ท่านเพียง เก้าร้อย บาทนะคะ ตัวนี้ นะคะยังอยู่ในหมวดจัดส่งฟรีเหมือนกันนะคะ ให้ท่านนำเบอร์สองนะคะ ท่านใดสนใจสวยสุดๆเลยนะคะ วรดาจัดแบ่งปันราคาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ราคาก็มาตรฐานอยู่แล้ว เราขายในราคาอันใดขยับถึงขยับ อันใดไม่พอขยับเราก็ไม่ขยับนะคะ สินค้าทุกอย่างเราคัดสรรมาอย่างดีเลยนะคะ สวยมากๆนะคะ ท่านดูตัวหมี่เขาเลยนะคะ สวยสุดๆ ค่ะ ให้เก้าร้อยบาทนะคะ อีกพื้นหนึ่งพื้นนี้นะคะ ลายใกล้เคียงกันนะคะสวยค่ะ สวยงามมากๆเนื้อดี เนื้อดีสวยจริงๆนี่ค่ะ ยกให้ท่านดูใกล้ๆนี่ค่ะ ผ้ามัดมีทอสลับขิดนะคะเราก็ให้ท่านเก้าร้อยบาทนะคะ สุดๆไปเลยนะคะเต็มที่ให้นะคะเต็มที่สุดๆให้เลยนะคะเก้าร้อยบาทนะคะส่งฟรีอีกต่างหากนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสุดๆราคาเต็มของเขา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะมีเท่าที่โชว์ในคลิปนี้นะคะให้ท่านดูคลิปล่าสุดด้วยนะคะ โอเค แล้วมาผืนนี้นะคะ ทอสลับขิดเหมือนกันนะคะ อีกผืนหนึ่งไปแล้วยังเหลือผืนเดียวนี้นะคะ สวยสุดๆวรดาก็ให้ท่านเลยนะคะ เก้าร้อยบาทเหมือนกันสุดๆไปเลยแถมส่งฟรีอีกต่างหากนะคะ เก้าร้อยบาทนะคะเต็มที่สุดๆไปเลยนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากซื้อฝากคุณยายได้ช่วงปีใหม่นะคะเอาไปเย็บ เป็นผืนใส่ได้เลยนะคะตัวนี้ราคาเข้าพันห้านะคะผ้ารุ่นนี้นะคะ โอเค แล้ววรดามาอีกนะคะจะมี ยก จะขอยกให้ท่าน เป็นตัวนี้นะคะสี่ตะกอเนื้อนุ่มๆนะคะ เนื้อนุ่มๆยกช่อยกดอกนะคะ ลายลูกแก้วราคาของเขาเก้าเก้าเก้านะคะตัวนี้วรดาก็ให้ท่านอยู่เหมือนเดิมเจ็ดร้อยบาทยังมีโปรนะคะส่งฟรีเจ็ดร้อยบาทยังมีโปรส่งฟรีให้ท่านนะคะอันนี้ number ห้านะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะสุดๆไปเลยเราแบ่งปันให้ท่านนะคะช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะปีใหม่นะคะให้ท่านไปเลยนะคะ number ห้าดูลายลูกแก้วดูเชิงดูลายเขานะคะสวยค่ะ มาอีกนะคะเป็นผืนที่สอง ผืนที่สองยิ่งสวยมากเลยอันนี้ลายสะเก็ดคำนะคะ ลายสะเก็ดคำนี้บางที่ขายพันสองนะคะ แต่วรดาไม่ได้ขายขนาดนั้นเอาที่พออยู่ได้นะคะ ให้โปรท่านนะคะ ช่วงนี้ให้โปรท่านส่งฟรีนะคะ สวยค่ะลายสะเก็ดคำมีเชิงบนเชิงล่างนะคะอันนี้เจ็ดร้อยบาทเหมือนกันนะคะเราให้ท่านเลยนะคะสุดๆไปเลยนะคะเจ็ดร้อยบาทนะคะ สวยค่ะรับรองผ้าของวรดา number one เลยนะคะสินค้าคัดเกรดมาทุกผืนนะคะสวยมากๆเลยนะคะเป็นผ้าทอมือของชาวบ้านของกลุ่มโอท็อปจังหวัดสกลนครอำเภออากาศอำนวยบ้านถ้ำเต่านะคะ ยิ่งตัวนี้ยิ่งสวยนะคะ อันนี้สวยมากลายดอกอินทนิลคมชัดเลยนะคะวรดาก็โปรให้เหมือนเดิมเจ็ดร้อยบาทนะคะ เจ็ดร้อยบาทนะคะสวยมากๆเทศกาลปีใหม่ของเราขยับเข้ามาทุกวันทุกวันแล้วนะคะก็ยังแบ่งปันท่านเหมือนเดิมนะคะสุดๆไปเลยเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นสี่ตะกอผ้านุ่มๆนะคะเป็นผ้าสิ้นหนึ่งคูณสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรยาวสองเมตรแต่สินค้าสองเมตรเทิร์นอยู่แล้วนะคะ ผืนนี้นะคะ ผืนนี้เป็นลายรวงข้าวนะคะลายรวงข้าวนี่ก็สวย สวยสุดๆเลยลายรวงข้าวนะคะ เราจะได้มาแบ่งปันกันอยู่เรื่อยๆนะคะสินค้างามๆเห็นไหมคะสวยให้ท่านพิเศษเจ็ดร้อยบาทเหมือนกันเต็มที่ให้เลยนะคะ สุดๆไปเลยเจ็ดร้อยบาทแบ่งปันเต็มที่นะคะสินค้าของเราทุกอย่างเรามีกิ่งพร้อมขายเรามีทุกอย่างพร้อมแบ่งปันให้ท่านราคาพิเศษนะคะเจ็ดร้อยบาทจัดโปรฟรีอยู่นะคะ ใครจะเป็นเจ้าของสวยอันนี้อัดกาวอย่างดีนะคะ อัดกาวอย่างดีมาแล้วนะคะอันนี้เราโปรให้ท่านสุดๆเลยนะคะตัวนี้นะคะอัดกาวพร้อมใส่เรียบร้อยไปตัดเลยแปดร้อยห้าสิบ อันนี้อัดผ้าไปอัดจ้างค่าอัดก็ผืนละร้อยแล้วนะคะค่าผ้ากาวอีกนะคะ ก็เม็ดละห้าสิบก็สองเม็ดหนึ่งร้อยแล้วนะคะแต่อันนี้คุณแม่ท่านอัดมา คุณแม่กี่ทอท่านอัดมาก็เลยได้ถูกแปดร้อยห้าสิบส่งฟรีอัดกาวเรียบร้อยแล้วนะคะผืนนี้นะคะ ส่งฟรีแปดร้อยห้าสิบนะคะอัดกาวเรียบร้อยนะคะผืนนี้ถ้ามาแบ่งปันจัดให้ท่านนะคะเป็นงานดำชีกวางนิ่มนะคะชีกวางนิ่มสองตะกอนะคะตัวนี้เรียกว่าชีกวางนิ่มสองตะกอก็ให้ท่านเหมือนเดิมเจ็ดร้อยบาทนะคะชีกวางนิ่มสองตะกอเป็นงานดำนะคะ เหลือไม่กี่ผืนเพราะของยังไม่เข้ามาก็ให้ท่านเจ็ดร้อยบาทส่งฟรีเหมือนกันนะคะท่านใดสนใจทักมาเลยค่ะ สวยมากค่ะสินค้า คุณแม่บางคนจะบอกว่าทำไมขายราคาบางครั้งราคานี้บางครั้งราคานี้ท่านฟังให้ดีเพราะเราจะโปรให้ท่านอยู่เรื่อยนะคะ โปรให้ท่านลดให้ท่านอยู่แล้วนะคะบางครั้งของก็คนละกี่ทอคนละแม่คนละกลุ่มกันนะคะเราก็จัดสรรไปตามที่เราซื้อมานะคะ อันนี้สวยมากเลยนะคะเรียกว่า คามนะคะ คามชีกวาง คามชีกวาง สองตะกอแคนดี้นะคะ ตัวนี้เนื้อสี นิ่มค่ะ ตัวนี้นิ่มนะคะ เรียกว่าแคนดี้นะคะ แคนดี้ ชีกวางนิ่มค่ะ ตัวนี้แคนดี้ผ้าคามแคนดี้นะคะ เรียกง่ายๆ อันนี้ก็ให้ท่านเจ็ดร้อยบาทนะคะ เหลือไม่กี่ผืนนะคะ สินค้ารุ่นนี้เพราะว่าของยังไม่เข้า ก็ให้ท่านไปเลยพิเศษนะคะเจ็ดร้อยบาทนะคะ สุดๆไปเลยค่ะ อันนี้เรียกว่าเป็นดักแด้ใยไหมนะคะ สวยเนื้อดีมากผืนนี้ แต่ยังไม่มีใครจะเป็นเจ้าของนะคะ ยังว่างยังโสดนะคะ อันนี้ก็ให้ท่านเหมือนเดิมเจ็ดร้อยบาท ลายมงกุฎเพชรสวยงามเนื้อเขาดีนะคะตัวนี้ใส่เป็นงานดำก็ได้ ม่วงก็ไม่เยอะนะคะ เราพับปลายขึ้นอย่างนี้ เวลาไปเย็บเนี่ยค่ะ เป็นงานดำได้สบายมากเลยนะคะ ก็ให้ท่านเจ็ดร้อยบาทนะคะ ให้ท่านเจ็ดร้อยบาทนะคะ number สิบสอง หากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ วรดาให้พิเศษอยู่แล้วนะคะ สุดๆไปเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นผ้าฝ้ายเข็นมือนะคะ ผ้าฝ้ายเข็นมือของเราตัวนี้ ใส่ดีเนื้อจะหนากว่าสี่ตะกอ แต่เนื้อดียิ่งซักยิ่งนุ่ม อันนี้ราคาเต็มของเขาเจ็ดเก้าเก้าแต่วรดายังให้โปรท่านอยู่หกร้อยบาท จัดส่งเหมือนกันค่ะ number สิบสามนะคะ number สิบสามสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายพร้อมแบ่งปันท่านสุดหกร้อยบาทเท่านั้นสุดๆไปเลย เดี๋ยวเรามาผืนนี้ยิ่งสวยค่ะ ผืนนี้จะเป็น ลาย เอส มีขั้นเห็นไหมคะ สวยสุดๆเลย หายากนะคะ ลายมีขั้นลาย เอส ตัวนี้นะคะ วรดาก็มาจัดแบ่งปันเต็มที่ให้เพียงหกร้อยบาทนะคะ ให้ท่านสุดๆไปเลยหกร้อยบาทจ้ะ สินค้าของเราแบ่งปันได้แบ่งปันกันไป จัดส่งฟรีค่ะ แล้วเรามามีลายมงกุฎเพชรนะคะ เห็นไหมคะ สวยค่ะ เห็นไหมคะ มงกุฎใหญ่เลย ให้ท่านงามๆ สวยค่ะ number สิบเท่าไหร่ดีเอ่ย เดี๋ยวดูก่อนนะคะ อันนี้ผ่านไปแล้ว สิบสี่ อันนี้เป็นสิบห้านะคะ เป็นสิบห้าแล้วก็ให้แบ่งปันให้ท่านหกร้อยบาทเหมือนกันค่ะ สิบห้าสุดๆไปเลยนะคะ เรายกไปหรือยังยกแล้วโอเค ท่านใดอยากได้ อันนี้เป็นพิมพ์ลายของแพรวาหมักโคน เส้นละร้อยห้าสิบนะคะ ท่านใดสนใจมีหลายเส้นหลายลายนะคะ ท่านอยากได้กี่เส้นก็ทักมานะคะ วรดาพิเศษให้เส้นละร้อยห้าสิบนี้ วรดาจะยก เป็นผ้าซิ่นหมักโคนเพิ่มเติมให้นะคะ สวยและวรดามีของกาฬสินธุ์และของสุโขทัยมาใหม่วันนี้สวยมากเดี๋ยวยกรวมกันให้ท่านนะคะตัดเริ่มใหม่นะคะอันนี้หมักโคน หมักโคนนะคะแต่เป็น อัดกาวมาแล้วนะคะหมักโคนแต่ตัวนี้อัดกาวเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะอัดกาวมาแล้วแต่อันนี้เป็นของสุโขทัยสีไม่ตกไม่ลอกนะคะ เป็นเกาะเหมือนกันนะคะตัวนี้นะคะ ตัวนี้ราคาเต็มสามเก้าเก้านะคะ แต่วรดามายกเลยนะคะช่วงเทศกาลนี้ก็แบ่งปันท่านนะคะ สองร้อยสามสิบเก้าบาทเป็นเนื้อผ้าของสุโขทัย ใส่ดีสีไม่ตกไม่ลอกอัดกาวมาแล้วนะคะเป็นของสุโขทัยนะคะให้ท่านสตาร์ทเริ่มใหม่ number หนึ่งอันนี้เป็นผ้าของสุโขทัยนะคะสุดๆเลยในราคาสองร้อยสามสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีนะคะ มาอีกผืนนี้ก็เป็นของสุโขทัยเหมือนกันสีสวย เนื้อดี ไม่แตกไม่แยกนะคะเราไปเย็บตะขอใส่เห็นไหมคะอัดมาข้างในเลยนะคะเนื้อของเขาล้วนๆเลยนะคะ อันนี้ก็ให้ท่านพิเศษนะคะ เหมือนเดิม สองร้อยสามสิบเก้าบาทมีอยู่สองตัววรดาเอามาลองดูค่ะแต่เอามาห้าตัวนะคะขายหน้าร้านไปแล้วเช้านี้นะคะแต่ลายเดียวกันค่ะสวยท่านดูนะคะมีตะลายงามๆนะคะให้ท่านสองร้อยสามสิบเก้าบาทนะคะ แล้วเรายังมาเป็นของเราเหมือนเดิม นะคะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็น หมักโคนเหมือนกันแต่ลายนี้สวย ลายงามมากแปลกสุโขทัยเหมือนกันนะคะ สองร้อยสามสิบเก้าบาท จัดส่งฟรีมีผืนเดียวลายนี้ลายแปลกแล้วก็สวยหายาก ใส่ง่ายๆประหยัดตังค์นะคะใส่ง่ายๆประหยัดตังค์นะคะ แล้วเรามา แพรวากาฬสินธุ์เหมือนเดิม อันนี้สวยค่ะลิซ่ามาใหม่สีเข้มข้นงามมาก สีเข้มดีวรดาก็ยังจัดฟรีให้ท่านราคาถูกแล้วก็จัดฟรี หนึ่งร้อย เก้าสิบบาทนะคะแต่จัดส่งฟรีนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะหนึ่งร้อยหนึ่งเก้าเก้านะคะ หนึ่งเก้าเก้าเก้านะคะเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีนะคะอันนี้แพรวา แพรวาอันนี้วรดาจัดส่งนะคะจัดส่งฟรีนะคะ แล้วมาอีกผืนนี้ก็สวยเชิงแดง เดี๋ยวขอเอาตัวนี้ก่อน เอาดำ ดำลิซ่า สวยค่ะ สวยมากเพิ่งมาวันนี้นะคะวรดาก็ให้ท่าน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทชัดเจนส่งฟรีช่วงนี้นะคะจัดโปรปีใหม่นะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีปีใหม่นะคะ แล้วมาอีก ลายนี้เห็นไหมคะสีเขาสวย น่ารัก สวยเนื้อดีสีกิ่งเข้มมากแล้วนะคะตัวนี้สวยน่ารักเนื้อดีวรดาก็ให้ท่านนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ จัดส่งเหมือนกันค่ะ พิเศษสวย number หก มาอีกสองผืนนี้ อันนี้เป็นลายเอสนะคะท่านใดสนใจ รับไปเลยวันนี้เราแบ่งปันให้ท่านนะคะ สุดๆช่วงปีใหม่สุดๆจริงๆนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ ส่งฟรี สวยค่ะ มาอีกคลิปนี้เป็นผืนสุดท้ายในนี้นะคะ ท่านใดสนใจรับเลยสินค้าสวยใส่แล้วคุ้มเงินคุ้มค่าคุ้มทุกอย่างที่จะใส่ผ้ารุ่นนี้นะคะเราก็แบ่งปันให้สตาร์ท มาเรื่อยๆนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีโอเคนะคะคลิปนี้เราเป็นผ้าซิ่นล้วนๆหากท่านใดสนใจก็ทักทายกันเข้ามาจากเบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง สี่ สอง ห้า เก้า หก โปรดอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจวรดาผ้าคามด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ